คนอะไรครับ
ขนตรงนั้นน่ะเยอะไหม เพราะผมชอบ burn ตรงนั้นน่ะเออผมชอบ
ตรงไหน
burn ตรงนั้นน่ะถ้าขนเยอะๆมันจะลาบไปเลยผมชอบแฉะแฉะไปเลย แล้วค่อยทำ
เนี่ย
รับรองว่าสุขสมรับรองว่าเด็ดกว่าคุณจะทำเยอะคุณเคยไหมคุณเคย burn ไหมเอาถามหน่อยดิ สวัสดีครับวันนี้ จะมา ให้ดูความ การแก้เผ็ดพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ก็เลยแบบ ชวนมันคุยเรื่องจังไรจังไร <laughs> จะจังไรขนาดไหนอ้าวไปดูกันเลยดีกว่ารับรองว่าฮาแน่นอน ก็จะให้ปิดไม่ใช่เหรอจะให้ปิดไอ้เบอร์นี้ไม่ใช่เหรอปิดยังไงบอกสิ
ก่อนอื่นเลยพนักงานขอแนะนำให้คุณไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่สภ.ปราจีนบุรี
ไม่ไป
เจ้าหน้าที่เขาจะได้
ไม่ไปเดี๋ยวยืนยันแถวนี้เสียเวลาทำมาหากินขับรถไปทำไมไกล
เนี่ย ผมบอกให้คุณเดินทางมาเหรอเนี่ยคุณไม่ฟังเนี่ยบอกว่าหยุดฟังก่อน
ๆอ่ะว่าไปดิ
อันนี้คุณดื้อแต่เล็กเลยเหรอครับหรือว่าไงครับ
ไม่รู้เลยแต่ผมไม่ใช่พวกไอ้พวกขี้โกงพวกมิจฉาชีพโทรหลอกชาวบ้านเขาว่าคุณทำงี้คุณได้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ อันนี้ผมเป็นพนักงานนะครับผมก็เลยติดต่อไปแจ้งข้อมูลให้กับคุณทราบ
ว่าผมไม่เชื่อหรอก ไม่ได้โง่ขนาดนั้น
เนี่ย
ไม่โง่ขนาดนั้น คุณถามผมว่าโตมายังไงแต่เล็กคุณน่ะโตมายังไงถึงมาทำงานอย่างนี้มีสำนึกหรือเปล่าฮะ
เขาให้ พนักงานแจ้งข้อมูลไปอธิบายไปแต่คุณก็ยังดื้ออีกเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนมาเปิดใช้งานเองใช่ไหม
น่ะเดามั่วอีกแล้วเห็นไหม เดามั่วอีกแล้ว อะทำไงต่อเอาว่ามาเออเอาตามสคริปต์เลยเอาว่าไปจะโอนให้ใครก็ว่ามา เดี๋ยวผมเล่นด้วยผมว่างอยู่มา
นั่นไง จะมีการโอนด้วยหรือว่าคุณจะติดสินบนพนักงาน
อ่ะ เออ อะไร ติดสินบนอะไร จะโอนสายติดสินบนอะไร
เมื่อสักครู่
ติดสินบนอะไร
คุณบอกว่าจะมีการโอนด้วยอ๋อ
ก็โอนสายไงโอนสายโทรศัพท์ไม่เคยโอนสายโทรศัพท์ไง
โอนสายไงครับ
เอ้า จะให้ไปต่อคุยกับใครต่อก็ว่ามาจะสภไหนก็ว่ามาตามกฎตามสคริปต์คุณน่ะ จะให้คุยกับตำรวจสภปราจีนไม่ใช่เหรอ โอนมาดิ
คุณ ทำเหมือนกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาทำกันเลยนะครับเนี่ย
เออนั่นแหละใช่กันเนี่ยผมคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
อ๋อ คุยไปคุยมา คุยไปคุยมาก็คือว่า จะมีการหลอกให้พนักงานโอนเงินให้ใช่ไหม เนี่ย จะหลอกเงินจะหลอกพนักงานให้ใช่หรือเปล่า
ขำว่ะ เอาว่าไง จะยังไงต่อ
สเต็ป
เออกูหลอกมึงก็ได้เอากูหลอกมึงก็ได้มากูหลอกมึงก็ได้โอนเงินมาให้กูหน่อยสัก10,000ช่วงนี้จนเว้ย
สเต็ปคุณที่วางแผน เห็นไหมว่าแล้วไง
แต่ตามบท
อ๋อ สรุปแล้วเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมฮะ
เอาว่าไป เออเออเออ เป็น
คุยไปคุยมาจะหลอกให้พนักงานโอนตังค์ให้อีก
<laughs> นี่ถามจริงทำอย่างเงี้ยได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
ร้ายเหมือนกันนะครับ
ทำได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ มาเป็นเมียผมไหม เดี๋ยวผมให้เดือนละ30,000ไม่ต้องไปหลอกใครด้วยผมชอบผู้ชายด้วยกัน
เป็นอะไรนะ
ผมชอบผู้ชายด้วยกัน
เป็นอะไรนะครับ
ผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์ผมชอบผู้ชายด้วยกันผมชอบระเบิดบ่อขี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับผมและ
เออ
ให้กลับจับลำไหมฮะ
ได้ได้ได้หมดตัวจะเต้ารับเต้าเสียบได้หมดแหละ ว่าคุณชอบแบบไหนอะ
อ่า
แต่ผมใหญ่นะยาวด้วยนะ6 นิ้วกว่าเลยนะ
เนี่ย
คุณไหวเปล่า
ไอ้ที่พูดมาเนี่ย
อืม
คือเล็กเท่านิ้วก้อยใช่ไหมครับแต่เพื่อแบบว่า
โอ้
ไม่อยากอายคนอื่นก็เลยบอกใหญ่ ว่าแล้วไง
<laughs> มาลองดูมาลองดู มาลองดูได้มีแฟนไหมล่ะ
ก็ธรรมดาครับ ปกติแล้ว
มีแฟนว่าผู้หญิงผมก็เอาได้นะผู้หญิงก็ได้นะมีแฟนว่าเอาแฟนมาลองดูก่อนก็ได้ว่ามันยาวจริงเปล่า ถึงกระจุกอะเอาง่ายๆอะ
เนี่ย
เออโอ้คนไหนไม่
จะไม่จุกยังไงครับ ไปต่อยท้องเขาเขาก็จุกสิครับ
มันจุกอยู่แล้วมันยาวมันยาวเลยอะ6 นิ้วกว่า6 นิ้วสองหุ่นน่ะ แล้วก่อนจะทำอะไรผม burn ก่อนด้วยนะ burn ซะเปียกเลยนะแล้วก็ ป่าหญ้านี่ราบเลยนะ ถ้าไม่ burn นี่มันไม่ใช่อ่ะว่าแต่แฟนคุณขนเยอะไหม
อะไรนะฮะ
แฟนคุณอ่ะขนเยอะไหม
คนอะไรครับ
ขนตรงนั้นน่ะเยอะไหม เพราะผมชอบ burn ตรงนั้นน่ะเออผมชอบ
ตรงไหน
burn ตรงนั้นน่ะถ้าขนเยอะๆมันจะราบไปเลยผมชอบแฉะแฉะไปเลย แล้วค่อยทำ
เนี่ย
รับรองว่าสุขสมรับรองว่าเด็ดกว่าคุณจะทำเยอะคุณเคยไหมคุณเคย burn ไหมเอาถามหน่อยดิ
ตั้งแต่ เรียเป็นแค่กินเค็มมาตลอดอะ
อืม burn แบบไหนเอา burn แบบไหน burn แบบไหนว่ามาดิกินเค็มเนี่ย burn แบบไหน
เขาก็ใช้ลิ้นเนี่ยครับใครจะเอาจมูก
อืมรู้แล้วว่าใช้ลิ้นน่ะมันทำแบบไหนมันขึ้นลงอย่างเดียวหรือว่าไงหรือว่ามีซ้ายมีขวามีอะไรผมจะสอนให้นะ ถ้าคุณจะ burn นะมันต้องมีเบาๆมีขึ้นลงมีซ้ายขวามีแบบตัวโอกอไก่ตัวเอ ตัวบีอย่าไปทำท่าเดียวมันไม่โอเค นานๆแล้วมันเบื่อมันเจ็บเข้าใจเปล่า มันต้องมี ลิ้นเนี่ยมันต้องมีหลายหลายลวดลายหลายหลายแบบไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวอย่าไปทำแบบในหนัง ในหนังไปทำแรงๆอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ ในความเป็นจริงอะผู้หญิงเขาเจ็บ
คือ
เข้าใจปะเนี่ย
มิจฉาชีพ มิจฉาชีพนี้แพ้ลามกเลยใช่ไหมฮะ สู้ลามกไม่ได้
เออ <laughs> เอาก็
คุณนี่เป็นปรมาจารย์
เอาสอนให้ไง
ลามกเลยฮะ
สอนไม่ใช่มันเรื่องปกติหรือว่าคุณวันๆตั้งแต่เกิดมาจนโตคุณไม่เคยอึบใครเลยไง มันเรื่องธรรมชาติเปล่า
โอ้
เราก็ผู้ชายด้วยกันเราก็คุยกันเรื่องปกติป่ะ เหมือนผมคุยกับคุณอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยถ้าคุณอย่างนี้อย่างนี้นะเมียคุณไม่ค่อยชอบนะคุณทำแบบนี้เด้ เออถ้าทำไม่เป็นก็
แล้วคุยไปคุยมาคุยถึงเรื่องตุ๋ยตูดเนี่ยนะ
ตุยตูดก็ได้ไม่เป็นไร คุณไม่รู้เหรอว่าไอ้ปุ่มคริสตอลิสเนี่ย
เคย เคยอัดสุดำแล้วใช่ไหม
คุณฟังเนี่ย ไอ้ปุ่มคริสตอลิสเนี่ยมันไม่ใช่
คุณเคยเป็นยอดชายแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มีเฉพาะในรูนั้น
ใช่ไหม ชายได้ชายเนี่ยเขาว่ายอดชายใช่ไหม
ในรูก้นเนี่ยมันก็มีปุ่มคริสตอลิสที่เป็นปุ่มที่ให้ความสุข
ชายได้ชายเนี่ย
เพราะฉะนั้นน่ะมัน
คือยอดชายใช่ไหม
ทำได้ประตูหน้าประตูหลังทำได้ เข้าใจเปล่าคุณอยากรู้ว่าชายได้ชายเปล่ามานี่เดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวผมระเบิดบ่อขี้คุณให้รับรองว่าคุณจะติดใจไปนานเลย แล้วรับรองว่าขี้เวลาขี้นี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยอะ
แล้วคุณ เคยบุกรุก ประตูหลังเนี่ยฮะ
ฮะ
โดนบุกรุกเอกราชนะฮะ
โอ้โหมันเรื่องธรรมดาของมันเนี้ยเกิดเป็นคนน่ะมันต้องให้คุ้ม มันต้องให้คุ้มนี่
ก็คือโดนแล้วเหรอครับ
ก็ทั้งโดนแล้วทั้ง โดเอาคนอื่นด้วยทั้งโดนคนอื่นด้วยเหมือนกัน มันก็ต้องแลกกันเรื่องปกติเปล่า
มันปกติมันเคยออกอย่างเดียวแล้วคราวนี้มันสวนเลนเข้ามันจะไม่จักกันเหนียมครับ
เฮ้ยว่าผมถามคุณหน่อยเวลาคุณขี้อ่ะคุณรู้สึกสบายไหม
เอ้าปกตินะมันเคยออกอย่างเดียวแล้วมัน
เออ
ย้อนสอนเข้าแล้วมัน
มันเหมือนกันเพราะว่า เวลาคุณขี้เนี่ยไอ้ขี้เนี่ยถ้ามันเป็นก้อนแข็งๆอะมันจะผ่านไอ้ปุ่มนั้นมันก็รู้สึกฟิน แต่ถ้าเกิดว่าโดนอันนี้เข้าไปอ่ะมันทั้งเข้าทั้งออกอ่ะ มันก็จะฟินยิ่งกว่าไงเข้าใจเปล่า ลองดู ไม่ต้องผมก็ได้คนอื่นก็ได้เอาแบบเล็กๆก่อน4 นิ้ว5 นิ้วก่อนแล้วค่อยมา up level เป็น6 นิ้ว <laughs> แบบผม <laughs> ถามจริงถามจริง เมียคุณสวยไหม เมียคุณสวยไหมแฟนคุณน่ะมีขนป่ะ
สวยฮะ
มีขนป่ะ ขนเยอะไหม
ผมจัด ให้สองกระบวนท่าก็เรียบร้อยแล้ว
ขนเยอะไหม ทำไมมัน น้อยนักอ่ะ อะไรบ้างอ่ะกบดานกับกวางเหลียวหลังเหรอ
หมดนะครับ
อ้าวแล้วบอกสองกระบวนท่าสองกระบวนท่าแล้วจะหมดได้ไงวะ มันต้องมีทั้งกบดานทั้งกวางเหลียวหลังทั้งตะแคงทั้งขอบเตียงทั้งอุ้มแตงทั้งเดิน ไปเดินมาตะแคง
เปลี่ยน
โอ้โหมัน มี
เนี้ยวันละสอง คือวันละสองเนี่ย เปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้ดิอย่างนี้มันก็แป๊บเดียวดินานเปล่าแต่ละครั้งอ่ะกว่าจะถึงเนี่ย
โอ้โห จนออกร้อนนะฮะ
ออกร้อนไม่ได้เปิดแอร์ดิ ออกร้อนอะไรร้อนตัวหรือว่าร้อนกระจู
อันนี้ติดเหมือนกันใช่ไหมนั่นเนี่ย
ติดอะไร
ติดหีเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ผู้ชายที่ไหนมันไม่เอามั่งวะ
พูดแบบเซียนทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่ไหม
ผู้ชายที่มันไม่เอามันก็เป็นตุ๊ดป่ะผู้ชายที่ไหนมันก็ติดทั้งนั้นแหละ
แล้ว เวลาคุณทำแบบนี้แล้วลูกเมียคุณรู้เนี่ยเขาไม่ว่า
ไม่มีผมไม่มีลูกไม่มีเมีย
หรือว่าเขาปล่อย เขา
ผมก็เที่ยวไปเรื่อย
ปล่อยหรือว่าเขารับ ไม่ไหวแล้วสภาพแบบ
ผมเที่ยวไปเรื่อยไม่มีลูกไม่มีเมียเอาใครก็ได้ บางทีก็ไปตีกะหรี่ด้วย
แล้วเขาอยู่เฉยๆจะไปตีเขาทำไมฮะ เรียกว่าผิดนะเนี่ย
<laughs> รู้จักเล่นมุกรู้จักเล่นมุกเขาหาเงินซื้อรถเว้ยเขาขับรถเขารวยนะพวกเนี้ยทีละ1,500
ชะโดหนึ่งละเห็นไหม
2,000 เนี่ยแต่เขารวยนะ
แล้วก่อนอื่นเลย พนักงานขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ
ว่ามา
ฮัลโหลครับครับไม่ทราบว่าคุณเองนะครับตรงนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับผมเกี่ยวกับเรื่องพญานาคนะครับ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องพญานาคผมไม่สนใจเรื่องพญานาคผมสนใจเรื่องนี้อย่างเดียวเรื่องบนเตียงอย่างเดียว ถามคุณก่อนแฟนคุณน่ะเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร ขาวไหม
ครับตรงนี้เป็นคนทุกที่ครับ
เออเป็นคนทุกที่ <laughs> โอเคมุกใช้ได้มุกใช้ได้มุกใช้ได้โอเคโอเคขาวไหมขาวไหม
ครับแต่ตัวคุณเอง ตัวคุณเองนี้
เออเป็นคนทุกที่
อยู่ที่ ตัวคุณนี้เป็นคนที่จังหวัดกรุงเทพใช่ไหมครับ
เออเป็นจังหวัดอื่นเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นคนเฉพาะจังหวัดกรุงเทพไปจังหวัดอื่นผมเป็นหมาเป็นแมวเป็นหมูเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะว่า
ฮัลโหล ครับ ตรง ครับผม ถึงว่าล่ะทำไมพนักงานมองดูแล้วหน้าตาไม่เหมือนคนเลยใช่ไหมครับ
เออ หน้าเหี้ยใช่ไหม <laughs>
ไม่ใช่ คุณเนี่ยเป็นคนที่คุณเนี่ยเป็นคนจังหวัดอยู่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
เออ
หน้าตาถึงไม่เหมือนคนเลยใช่ไหมฮะ
เออเออใช่ <laughs> เอาต่อเร็วเร็วเร็ว
ผมก็เลยบอกไงครับ
ต่อต่อต่อเรื่อง
ว่าหน้าตา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ของคุณเนี่ยทำไมไม่เหมือนคนเลยใช่ไหม
ไม่เอาเรื่องนี้เอาเรื่องใต้เตียงเรื่องบนเตียงเนี่ยว่าแบบว่าต่อคุณนอกจากแฟนคุณแล้วคุณเคยไปอึบคนอื่นไหม
ไม่ ผมซื่อสัตย์ในเรื่องความรักนะครับ ผมไม่
ไม่นะ
เคย
คุณซื่อสัตย์แล้วคุณมาทำงานอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ make sense ว่า ไม่ make sense อ่ะคุณต้องมีคนอื่นบ้างดิ
ผมซื่อสัตย์ในเรื่องความรักนะครับผมไม่
คุณต้องมีคนอื่นบ้าง
เหมือนคุณนะครับเอาไปมั่วเลย
เออผมเอามั่วมาแหละผม burn แม่งทุกคนด้วยกะหลงกะหรี่ผมก็ burn ไม่สนเลย
เนี่ย
แต่ถ้าไม่มีขนผมไม่เอานะ ไม่มีขนผมไม่เอานะคือมันโล้นๆอ่ะแล้วมันนูนๆแล้วมันโล้นๆใช่ไหม มันก็เป็นร่องอย่างเงี้ย
พูด
ไม่เอานะ
พูดแบบว่าเห็นสภาพเลยอ่ะ
เห็นใช่ไหมเออนั่นแหละคือธรรมชาติอ่ะมันต้องมีขนไง จะขนดำขนเยอะขนน้อยมันต้องมีถ้าไม่มีขนมันไม่มันเหมือนของเด็กอ่ะไม่ชอบเด็กอ่ะชอบผู้ใหญ่ คุณชอบแบบไหนคุณชอบแบบมีขนหรือไม่มีขน
ผมยังไงก็ได้ครับ
ยังไงก็ได้ ก็เอามั่วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีสเปคเนี่ย
ไม่ผมไม่เคยนอกใจไงผมถ้าเกิดรักใครเนี่ยรักจริงเนี่ยคือไม่เคยนอกใจ
อันนั้นแน่นั่นแน่
ไม่เอาพวก ของคุณนะครับ
<laughs> รักเดียวใจเดียวว่างั้น
ไม่ว่าเขา
นี่นี่นี่
ไม่ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือว่า
เออ
อะไรนะเออ
เออ
มันรักไปแล้วอ่ะใช่ไหมครับ
เออผมจะบอกให้ผมจะบอกให้นะ ถ้าคุณ รักแฟนคุณจริงๆนะ คุณเลิกทำงานนี้ แล้วไปหาอาชีพสุจริต ดีๆ ทำ อาชีพที่มันมีอนาคตเจริญก้าวหน้าอย่ามาหลอกคนอื่นเขา แล้วแฟนคุณน่ะ เขาจะภูมิใจในตัวคุณ มีลูก เขาก็ถามว่าพ่อทำงานอะไร อ้าวพ่อบอกว่าทำงานนู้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 นที่ไม่ใช่อาชีพเนี้ย ลูกก็จะภูมิใจว่าพ่อเนี่ย มีความสามารถมีความสุจริต ไม่เอาเปรียบสังคมไม่คดโกงสังคม คุณก็มีความภูมิใจในตัวเองเมียก็ภูมิใจในตัวคุณลูกก็ภูมิใจในตัวคุณ พ่อแม่คุณก็จะภูมิใจในตัวคุณ ตอนนี้คุณอาจจะหาเงินได้เยอะก็ได้ แต่ว่า มันเป็นงานที่มันฉาบฉวยและมันผิดกฎหมายอีกทั้งเป็นการหากินบน การหลอกลวงคนอื่นน่ะ มันผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นเลิกเถอะอย่าทำเลยอาชีพเนี้ย เข้าใจไหม
ครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
ครับผมครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสวัสดีดิ ถามก่อนแฟนคุณขาวไหม อ้าวเลิกซะแล้ว